รีวิวพูลวิลล่าพัทยาใกล้ทะเล บ้านพักตากอากาศหลังใหญ่ที่มีความ private luxury pool villa มาก ๆ รองรับถึง 5 ห้องนอนด้วยกัน บ้านหลังนี้อยู่ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติ The Regents International School และสนามกอล์ฟสยามคันทรีคลับด้วยนะคะ ใครที่หลงรักบ้านพักตากอากาศที่มีสระว่ายน้ำส่วนตัวแบบนี้ที่นี่ตอบโจทย์ค่ะ มีทั้งม่านน้ำตก แล้วก็มีโซนห้องนั่งเล่น ที่เป็นห้องโถงเชื่อมทั้งบริเวณโต๊ะทานข้าว แล้วก็ชุดครัวไทยครัวฝรั่งให้อีกถึง 2 ห้องด้วยกัน ตรงนี้จะเป็นโซนทานข้าวที่รองรับผู้อยู่อาศัยถึง 8 ที่นั่งด้วยกันนะคะ แอนชอบงานดีไซน์ที่เขาตกแต่ง chandelier แล้วก็ประดับไฟเล่นสีสันสวยๆ แบบนี้ดูแล้วบ้านดู modern แล้วไม่น่าเบื่อค่ะ ชุดครัวฝรั่งจะเป็นสีแดงสดนะ top เนี่ยจะเป็นสีดำเข้มคือตัดกันฉึบฉับเลย แล้วก็ยังมีงานดีไซน์ตู้เก็บไวน์รวมถึงเตาไฟฟ้าแบบฝัง hood ดูดควัน แล้วก็ยังมีตัวเตาอบไฟฟ้าแล้วก็ไมโครเวฟให้ด้วยนะคะ คือรองรับคนที่รักการทำอาหารเขาอยู่ได้เลยค่ะ ส่วนใครที่รักการทำครัวไทยนะ ชอบอาหารไทยเนี่ยต้องเป็นห้องนี้มีประตูกระจกกั้นให้เรียบร้อย ห้องนี้จะเป็นห้องครัวไทยนะคะ แล้วก็จะมีงานดีไซน์ของตู้เย็น built-in สีแดงเนี่ย คือจัดระเบียบห้องครัวไว้ได้สวยมากๆ ส่วนนี้จะเป็นระบบของเตาแก๊สพร้อม hood ดูดควันนะคะ แล้วฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นตู้ built-in เก็บจานชามช้อนแก้ว พร้อมทั้งตู้ล้างจานแล้วก็ชุดกรองน้ำ คือมีทุกอย่างครบเลยค่ะ เข้ามาเนี่ยทำครัวกันได้เลยนะคะ ถ้าเราออกจากห้องครัวเนี่ยมองเข้าไปย้อนหลังเข้าไปก็จะเห็นว่าเป็นโซนห้องโถง ด้านซ้ายมือจะเป็นห้องน้ำส่วนกลางแล้วก็ห้องเก็บของด้วยค่ะ ส่วนด้านหลังของห้องครัวเนี่ยจะเป็นห้องนอนที่1นะคะ ซึ่งอยู่บริเวณระเบียงของห้องนอนที่ 1 ก็จะเป็นกระจกแล้วก็หันหน้าไปหาบริเวณตัวบ้านที่เป็นโซนด้านหน้า แล้วนี่จะเป็นห้องน้ำในตัวนะคะสำหรับห้องนอนที่ 1 ก็ดีไซน์สวยงาม built-in ตู้เสื้อผ้าก็มีให้ครบ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปที่บริเวณชั้น 2 กันค่ะ ด้านซ้ายมันก็จะเป็นทางขึ้นบ้านและยังมีม่านน้ำตกทางด้านซ้ายอีกนะคะ ห้องนอนชั้น 2 จะมีทั้งห้องนอนใหญ่ห้องนอนของเด็กๆนะคะ มีถึง 3 ห้องนอนด้วยกัน มีอาบน้ำจากุชชี่ให้มีระเบียงส่วนตัวแบบนี้ให้อีก 4 ห้อง แล้วก็โรงจอดรถระบบรีโมทคอนโทรลส่วนห้องแม่บ้านจะอยู่ด้านหลังค่ะ
นัดชมทักไลน์ @LadyAnnHome แล้วพบกันนะคะ